ลองคบกันดูก็ได้ ลองรักกันหน่อยไหมเธอ จะรู้จริงหรือเปล่า จะรู้จริงหรือเปล่า หนูไม่เล็กนะคะ หนูไม่เล็กนะคะ ใจหนูใหญ่พอตัวละกัน หนูไม่เล็กนะคะ ลองคบกันดูก็ได้ ลองรักกันหน่อยไหมเธอ จะรู้จริงหรือเปล่า ขอเสียงหน่อยค่ะ โอ้โหยะ เล็กนะคะ หนูไม่เล็กนะคะ ใจหนูใหญ่พอตัวละกัน หนูไม่เล็กนะคะ ลองคบกันดูก็ได้ ลองรักกันหน่อยไหมเธอ จะรู้ว่าจริงหรือเปล่า จะรู้ว่าจริงหรือเปล่า โอ้โหมีเล่นอะไร รู้ว่าจริงหรือเปล่า